เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
ปัง ป๊อกช่วย
ทำอะไร พิสุทธิ์ ไปเช็คดูสิ ว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไร
ได้พี่ค่ะ
ได้ดูหรือเปล่า
พี่แต่น้ำผึ้งมันทำอะไรของมันวะ ทำตัวแปลกๆอีนี่
สงสัยครับเอาเลยครับ
ดูสิ ตรวจดูความเรียบร้อยด้วย ไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรนะพี่ค่ะ แต่หม่อมฉันข้องกล้าวน่าจะมีนะเขาจะเข้าปีแล้วล่ะ คือหากันน่าดูเลย
ดีใจได้นั่งสบาย
ใช่
เข้ามาก่อนครับเดี๋ยวไปเก็บคนละ300ทีหลัง
ยายคนนั้นเลื่อนเอาเก้าอี้ออกเลย นู่นทางด้านนู้นพี่เขาของท่าน
เจริญสุขเถอะ
หอมไหมคะ
เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
เอาไม่ชื่อว่าสายน้ำผึ้งไหมคะ
สายน้ำผึ้ง
ไหมคะ
มาเข้าเฝ้าเรานรสิงห์หน้าปานนี่จะไปสงอะไร บอกเขามาเดี๋ยวนี้ บอกให้บอกมา สายน้ำผึ้ง เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าทุกวินาทีนี้ มันมีค่าต่อเรานรสิงห์หน้าปานมาก จงตอบมามาเพื่อจุดประสงค์อะไรกัน ไม่บอกนั่นเหรอบัดซบ
แค่นี้ก็พูดไม่ได้อีจับหลุด
นี่คือสุขพระราชสารตรา จากพระราชบิดาสุรศรีอย่างนั้นเหรอ แค่นี้ก็พูดไม่ได้ ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้านรสิงห์หน้าปาน จะขออ่านสุขพระราชสารตรา จากพระบิดาณบัดนี้ เมื่อคลี่สาร อ่านจบ แล้ว เคารพพระบิดา ทุกอย่าง ได้เกิดปัญหา เรื่องหลับตา มองเห็น ในราชสารนั้นบอก ให้พระ เลิกออก สงครามให้เลิกรบ ในสนาม ให้เลิกตามฆ่าเข็น จงเลิกเป็นสิ่ง มือปราบ จงรักบาปให้บิดา ให้ห่มผ้า กาสา ให้พระบิดา ได้เห็น วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า ทุกคนจงเข้ากระบวนแห่ จงบอกกล่าว ข่าวกระแส ให้พ่อแม่ ได้เห็น พระจะโกนหัวโกนหนวด จะขอบวชเป็นพระ จะขอบวชเป็นสมณะ
ตะโพนเขาเมาเหล้าขาวไงเนี่ย
จะขอละ ขอเว้น จะหาผู้หญิง จะทิ้งแผ่นดิน ไปถือศีล บำเพ็ญ
ต้องขอประทานอภัยด้วยตะโกนเหล้าขาดคอไปหน่อย
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะนะครับนี่ชมบทบาทจากพระเอกศรรามครับ ลุงชาเขาขอโทษยอมรับผิดแต่หนูอย่าว่ากันนะ วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า พระองค์นรสิงห์หน้าปานจะเสด็จออกบวชเป็นพระราชกุศลให้กับสุรศรีราชาซึ่งเป็นพระบิดาครับพี่น้อง
เอาละ พระองค์นรสิงห์จะขอประกาศจะเลิกทำศึกทำสงคราม เรื่องพรุ่งนี้เวลา3 โมงเช้าองค์นรสิงห์หน้าปานจะเสด็จออกบวชเพื่อเป็นราชกุศลต่อพระบิดาสุรศรี ลำได้สวยงามมาก นิ้วหงิกฝักเงินฝักทองดีมากพี่ค่ะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เชิญเสด็จพระยาองค์ราชบุตร ไปไหนอ่ะ อยู่เมืองนี้